สวัสดีครับวันนี้วันนี้วันเกิดผมครับ ผมอยู่บ้านตอโอครับ
ถูกครับ
ไหนไหน
ครับ อันนี้คือเค้กครับ
น้องผม
เราจะมาเป่า
เค้กวันเกิด
เค้ก
เราจะ
เค้ก
วันเกิดครับ
มาอะไร
เริ่มเลยนะครับ
ช่วยร้องผมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุแปดขวบครับ
เริ่มร้องเพลงสิ
คราวที่เก้าขวบแล้ว
เริ่มร้องเพลงกับผมด้วย อืมมาร้องเพลงกับผมเลยนะครับ สิลูกใช่ไหมครับ
เค้กกับผมนะครับ
อ่ามา
อ่าช่วยกันเอา
อ่าหนึ่งสอง
เอายังยังยัง
ร้องเพลงก่อน หลง
เอามานั่นแหละร้อง
เอา
One two three
one two three Happy birthday to
Birthday
ตบมือได้
you Happy birthday to you
Birthday to you เอาปรบมือให้ตัวเองด้วย
Happy birthday Happy birthday Happy
โอเค
อีกรอบ
birthday to
อีกรอบนึง อีกรอบนึง
อีกรอบ Happy
you
อีกรอบนึง Birthday
Happy
birthday
to you
birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to
Birthday
ตบมือกัน
you Happy birthday Happy birthday
เออ Happy birthday
Happy birthday to you
to you อ่ะ
เอา
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐานก่อน
ไอ้อธิษฐานให้ผมอายุอายุยืน
ขอให้
เรียนเก่งๆสิลูก
ครับ ได้อธิษฐานให้ผมขออธิษฐานให้ผมอายุนับหมื่นปีครับ
เรียนเก่งๆด้วยสิลูก
เรียนเก่งๆเรียนเก่งๆด้วยครับ
อธิษฐานก็อยู่พูดในใจ
สอบได้เลขตัวเดียว
ในใจในใจ
สอบได้ที่หนึ่งครับ
โอ้
โอ
โอเค้อ่าเย่เป่าลูกเป่า
ยเจ๋งเจ๋ง จากข้างล่างจากข้างหลัง
เยี่ยม
ข้างล่าง
เยี่ยม
ที่หนึ่งจากข้างหลังยังไงลูก
เยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
เอา
เอา
เอาเปล่า
เป่า Happy birthday to you
เป่าจะล้มเลย
อ่ะ bye bye เร็วๆจะปิดคลิปแล้วบอก
บ๊ายบายขอบคุณมากครับ
กินเค้กด้วยครับกินเค้กด้วย
เพื่อนๆก่อน จะปิดคลิปแล้วเร็วๆ
ครับ สวัสดีครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
สวัสดีด้วย
สวัสดีครับ
มือให้ไม่เห็นเลย
สวัสดีครับ
เออ โอเค